สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็ มาอยู่กับแปลงที่สามเหมือนเดิมนะครับ กับมุมใหม่ๆนะ อันนี้อยู่ท้ายไร่นะครับ อยู่ท้ายไร่ แปลงที่สาม ท้ายไร่ก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็ขึ้นมาอยู่ที่สูงนะครับ เพื่อที่จะดูว่าเออตรงไหนมัน มันไม่ดีมันเหลืองหรือมันเป็นยังไงบ้างนะครับ อยู่มุมที่สูงเราไม่มุดไปดูหรอกนะครับ นี่อยู่บนหลังคารถไถนะ ก็ ประมาณนี้นะครับ ข้าวโพดประมาณ หกสิบห้า หกสิบประมาณนั้นนะครับ ฝักเขาก็เริ่มที่จะแทงข้างแล้วนะครับ ถ้า ฝักเริ่มแทงข้างเนี่ยอยู่ประมาณ หกสิบนะครับ ถ้าห้าสิบห้า ห้าสิบเนี่ย จะ ออกดอกบนนะ ถ้าออกดอกบนเสร็จเนี่ย ถึงหกสิบแน่นอนนะครับ ถ้าออกดอกแบบนี้แล้วใครไม่ถึงหกสิบอะนะครับ แสดงว่าต้นนั้นมันสมบูรณ์มาก หรือจะเป็นข้าวโพดที่ เขาเรียกอะไรนะ ข้าวโพดเบาหรือเปล่านะครับ ข้าวโพดอายุสั้น ข้าวโพดอายุ ไม่ถึงร้อย ร้อยยี่สิบนะครับ ข้าวโพดร้อยวันอะไรเงี้ย แก่ร้อยวันนะ ไม่ใช่ว่าร้อยวันดีเกี่ยวนะครับ มันจะมีนะครับ มีข้าวโพดบางพันธุ์ แต่ก็ไม่นิยมนะครับ มันเบานะ ปลูกทีนึงก็เอาดีๆไปเลยนะครับ จากที่ ข้าวโพดสามสิบ สามสิบห้าวันนะครับ ยังไม่เคยให้น้ำเลยนะ นี่จะหกสิบแล้วอะ เดือนหนึ่งเต็มๆอะนะครับ ไม่ได้ให้น้ำเลย มีแต่สูบน้ำออกนะครับ สูบน้ำออกอย่างเดียวเลย ถ้าข้าวโพด สูบน้ำไม่ได้ ระบายน้ำไม่ดี ข้าวโพดไม่เขียวนะครับ ข้าวโพดจะเหลืองแกนไม่ ไม่โตนะครับ เขาจะเหลืองต้นเล็กแล้วก็ออก อ่า ออกฝัก นะ มันจะเลทกันนิดหน่อยนะครับ ต้นที่มันไม่สมบูรณ์ มันก็จะเลทไปนิดนึงนะครับ ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน เลทนะ คุณผู้ชมลองสังเกตดูครับ มันจะเลทนิดนึง ต้นที่อุดมสมบูรณ์เนี่ย เขาจะออกฝักแล้ว แต่ ต้นที่ ต่ำๆ ต้นที่ไม่สมบูรณ์เนี่ย นะครับ ต้นที่แกนน้ำ ต้นที่ปุ๋ยไม่ถึง อะไรเงี้ย ดอกเขาก็กำลังจะเริ่มออก ซึ่ง จะมีปัญหา กับพวกนี้มากๆนะครับ ถ้ามีเยอะ มันมีปัญหายังไงนะครับ ถ้าเราทำข้าวโพดไม่เสมอไม่เท่ากันเนี่ย มันแก่ไม่เท่ากันครับ เวลาเราเกี่ยวอ่ะ ข้าวโพดจริงเราได้อายุดี แต่ข้าวโพด ชุดหลังนะครับ ที่มันแกนมันอะไรเงี้ย เขายังไม่ไม่แก่ มันก็ยังอ่อนอยู่ มันจะทำให้ ข้าวโพดของเราเนี่ยชื้น มากขึ้นครับ ซึ่งมันส่งผลเสีย นะครับ อันนี้ข้าวโพดปลูกวันเดียวกันนะ พูดถึงข้าวโพดปลูกวันเดียวกันนะครับ แล้วถ้าคุณซ่อมล่ะ มันก็จะยิ่งกว่านี้ไงครับ ข้าวโพดจริงแก่แล้วข้าวโพดที่เราซ่อมก็ยัง ยังไม่ได้ มันก็ถ้าเยอะนะซ่อมเยอะก็เรียบร้อย ถ้าเกี่ยวพร้อมกัน เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่า ซ่อมเฉพาะ เป็น เป็นไร่เป็นไร่อะไรเงี้ย ตัดไถทิ้งไปเลย แต่ถ้าซ่อมแบบ พอมันห่างมันห่างเป็นเพราะว่า เม็ดใหม่ลงบ้างละ ฝนตกมาบ้างละ ถ้ามันห่างประมาณสัก หนึ่งเมตรอะไรเงี้ย เราก็ สับหว่างเราอย่าไปปลูกครับ เราจะไปซ่อมแล้วกัน มันเป็นผลเสียครับ มันขึ้นมาได้ก็จริงครับ แต่มันผลเป็นผลเสียมากกว่าที่เราจะได้ สมมติว่าเรา เกี่ยวเนี่ย เรากะเลยครับ ข้าวโพดเราสามสิบ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ สามสิบสอง แต่พอมีตัวนี้ขึ้นไปเนี่ย กลับกลายเป็นสามสิบสี่ สามสิบหก นะครับ ความชื้นนะ ราคาเราก็ drop ลงนะครับ นี่แหละ นี่ก็คือผลเสียครับ ข้าวโพดชุดนี้ก็ พอได้นะครับ สวยกว่าแปลงต้นสักละกัน ดีกว่าแปลงต้นสักนะครับ แปลงต้นสักก็จะมีน้ำท่วมท้ายเนี่ย คุณดูท้ายเนี่ยนะครับ เนี่ย มันจะมีเสียแอ่งแอ่งแอ่งนิดนึงนะครับ เนี่ย แอ่งตรงโน้นนะ แปลงโน้น ฝั่งโน้น จะมีแอ่งท้ายหน่อย สองงานสามงานก็ว่าไป สิบเอ็ดไร่ก็จะเหลือสิบไร่ประมาณนั้นนะครับ มันสุดวิสัยจริงๆอ่ะ ฝนตกมาเยอะเกินนะครับ เพราะว่าท้ายเรามันก็เป็นทางทางรถใช่ไหมล่ะ มันสูงนะครับ เนี่ย กว่าน้ำเขาจะไหลออกนะครับ มันก็ ใช้เวลา พอตกเยอะก็ดันขึ้นไปข้างบนเสีย อย่างนั้นกว่าจะข้ามถนนอะไรเงี้ย มาให้ดูบรรยากาศนะครับ ยามเย็นหกโมง ตอนนี้พันเป็นเจ็ดแปดเก้าหมดเลยนะครับ เจ็ดแปดเก้าก็ เหมาะสำหรับดินไร่ดินทรายนะครับ ออกดอกไวเกี่ยวไวนะครับร้อยสามถึงร้อยสิบไม่เกินร้อยสิบนะครับ ร้อยสิบนี่คือเกี่ยวแบบ ฝัก พอเกี่ยวเม็ดออกมาเนี่ยเม็ดไม่เม็ดสวยเลยนะครับถ้าร้อยสิบ แต่ถ้าเป็นสามสามเก้าจะอยู่ร้อยสิบห้าร้อยสิบเจ็ด อืมเก้าเก้าเจ็ดเก้าก็อยู่มาร้อยสิบ ไม่ได้ร้อยสิบห้าเหมือนกันนะครับเหมือนสามสามเก้า เอส เจ็ด ก็เหมือนสามสามเก้านะครับ มันจะเกี่ยวก่อนไม่ได้เลยมันจะแก่ช้านะครับกว่ากันประมาณสิบวัน ถ้าเราทำเทียบกันนะ เก้าเก้าเจ็ดเก้าเมื่อก่อนก็เคยปลูกแปลงนี้ ตอนนั้นปลูกร่องคู่นะครับ ก็ พอได้แล้วกันนะครับก็พอได้พอได้นะครับ ตอนนี้นะครับเรื่องของพันธุ์นี่ก็ เป็นอีก หัวข้อหนึ่งที่ ชาวไร่ข้าวโพดเขาถกเถียงกันว่าพันธุ์นี้ดีพันธุ์นี้ดีครับ แต่ผมมองว่าพันธุ์ไหนมันก็ถึงเกวียนหมดแหละนะครับถ้าเป็นพันธุ์ พันธุ์ในในตลาด ไม่ใช่พันธุ์ผีไม่ใช่พันธุ์ที่ใหม่ๆพันธุ์ที่เขาขายกันอยู่ประจำเนี่ยในตลาดนะครับมันมีอยู่ไม่กี่เจ้าไม่กี่เบอร์หรอกนะครับ ถ้าคุณเป็นดินบนไร่ดินทรายปกติ คุณปลูกไปเพื่อพันธุ์ไหนก็ได้ครับ เอาตามที่เราสะดวกนะครับ แต่ถ้ามันเป็นดิน ถ้ามันเป็นดิน เหนียวในนานะครับเราก็ต้องเลือกหน่อย เลือกพันธุ์ที่เขา ฟื้นง่ายๆนะครับเช่นสามสามเก้าในนาปลูกเจ็ดแปดเก้าเหลืองเจ็ดแปดเก้าก็ไม่ฟื้น หรือปลูกพันธุ์ใดก็แล้วแต่ปลูกในนา ดินแห้งช้า คุณไม่ได้ปลูกยกร่องคุณปลูกร่องธรรมดาแล้วฝนตกเยอะอย่างเงี้ยมันก็เสียเหมือนกันครับ ต่อให้เป็นพัน กิโลละสามสี่ร้อยมันก็พันเหมือนมันก็พังเหมือนกันมันก็แก๊นเหมือนกันครับ คุณอย่าไป ให้ความสำคัญเรื่องพันธุ์มากจนเกินไป คุณต้องให้ความสำคัญกับระบบถ่ายเทของน้ำระบบน้ำ นะครับ การใส่ปุ๋ยระยะสูตรไหนเท่าไหร่ถูกไหม อย่างนั้นมากกว่าข้าวโพดคุณตอนนี้คุณจะทำอะไรต่ออย่างนั้นนะครับ คุณมาศึกษา อย่างของผมเนี่ยเมื่อก่อนเห็นไหมที่ถ่ายให้ดูตรงเนี้ยมันเหลืองหมดเลย ตอนนี้มันขีมันสีเท่ากันหมดแล้วนะครับสีเขียวเลย ถ้าผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยตอนนั้นนะครับไม่ได้เอาปุ๋ยมาเพิ่มยังไงก็ไม่ได้ครับ work ตรงเนี้ย ยังไงก็แกนเหลืองอยู่เหมือนเดิมตอนนี้คุณมาดูครับถ้าใครอยู่ใกล้ๆมาดูครับ มันจะเท่าสีเท่ากันหมดเลย สีเหมือนกันหมดเลยนะครับ เราต้องรู้ว่าครับว่าเวลาข้าวโพดมัน มันเป็นแบบนี้เราจะแก้ใน เราจะไปต่อยังไงให้มันได้กำไร อันนั้นคือประสบความสำเร็จนะครับ แต่ถ้าเรามองไม่ออก ผมก็ไม่อยากไปถ่ายให้ได้ดูหลายๆแปลงเยอะนะครับ ปล่อยให้เหลืองปุ๋ยก็ไม่ใส่นะครับ ฝนตกมามันเหลืองหน่อยเดียวก็ทิ้งแล้วอะไรเงี้ย มันไปต่อได้ครับ นะ ก็ไม่ได้อยากให้ไปดูของดีไม่ดีไม่ดีนะครับ แต่ละท่านก็ประสบปัญหาอยู่ ตรงไหนที่มันเหลืองมันอะไรเงี้ยก็ใส่ปุ๋ยครับ แต่ถ้าฝนตกมาแล้วมันขังเหมือนเดิมมันก็ไม่มีผลนะครับ เออ แต่ถ้าที่ของท่านระบายน้ำไม่ดี แต่ว่าโดนฝนเยอะ แล้วมันเหลืองอย่างนั้นนะแก้ได้ ตกมาเยอะแต่ก็ออกได้น้ำนะครับ อย่างนั้นก็คือโอเค แต่ถ้าตกแล้วมันฉ่ำอยู่ตลอด ตกแล้วก็ท่วมอยู่ตรงนั้นนะมันก็ไม่มีประโยชน์ครับ เราไม่มีทางแก้ได้หรอกนะครับ ข้าวโพดเจอน้ำฉ่ำมากเกินไปมันก็ มันก็เหลืองนะครับ ไม่โตหรอกอ่ะรถเนี่ยนะครับ หลังคารถเนี่ยสูงสามเมตรห้านะครับ ข้าวโพดยังสูงไม่เท่าเลยนะครับ นั่นก็หมายความว่าข้าวต้นข้าวโพดของผมเนี่ยเฉลี่ยไม่เกินสามเมตรห้านะครับ อยู่ที่สองเมตรห้าถึงสามเมตรนะครับ ต้นดีๆเลยอยู่ประมาณสามเมตร มีมีมีสามเมตรให้เห็นนะครับ ตรงไหนที่อุดมสมบูรณ์ เราก็อัดปุ๋ยไป เราอัดปุ๋ยทั้งหมด เราอัดปุ๋ยทีเดียว แต่ดินมันสมบูรณ์ไม่เท่ากัน ตรงไหนมันสมบูรณ์ดีแล้วก็ดูเอาครับ มันก็ใหญ่สูงนะครับ ก็ดูโดยรวมเอาละกันนะครับ เวลาทำข้าวโพดเอ่อหลังจากนี้ก็ล้มยากแล้วนะครับ เพราะว่าดินเขาแน่นเริ่มแน่นแล้ว ถ้าอย่างแปลงนู้นแปลงสองนู้นนะครับ ที่ล้มล้มเขาไม่เจอเจอฝนเลยนะครับ ไม่เคยเจอฝนเจออะไรเลย แล้วก็ฝนตกลงมา แล้วก็ลม ดินมันยังไม่มับ ดินมันยังไม่แน่น พอตกปุ๊บก็โยกก็เรียบร้อยนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่ แล้วก็ดูเอานะครับว่ามันเป็นยังไงเปลี่ยนมุมบ้างนะครับนะท่านผู้ชมอาจจะเบื่อนะครับ ก็อยู่กันไปเรื่อยๆครับ อยู่กันไปเรื่อยๆ ไม่รู้ว่า เศรษฐกิจจะเป็นยังไง สภาพอากาศจะเป็นยังไงก็ เราก็ยังทำกันอยู่อย่างนี้แหละนะครับ มันก็ยังได้กำไรครับ ราคาตลาดมันทำยากข้าวโพดอะ ราคา มันไม่ค่อย drop เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณหมื่นพันนะครับโลละเจ็ดจุดห้า เจ็ดขึ้นนะครับ กิโลละเจ็ดบาทขึ้นแหละเจ็ด นะครับเจ็ดถึงแปดบาท ถามว่าอยู่ได้ไหมอยู่ได้นะครับ ครึ่งครึ่งแล้วกันนะครับ ก็โอเคนะครับใครสงสัยยังไงก็สอบถามแล้วกัน ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับ